มาต่อกันในช่วงเปิดอกนะครับ วันนี้จูนมีผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาฝากกันครับ ส่วนจะเป็นยี่ห้ออะไรนั้นติดตามได้เลยครับผม
ช่วงเปิดอก
สวัสดีค่ะ ช่วงเปิดอกวันนี้นะคะ เหมาะมากเลยสำหรับผู้ที่กำลังใช้น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์กับรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์อยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะจูนมีน้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ Amsoil มาแนะนำกัน และวันนี้นะคะจูนได้รับเกียรติจากคุณปัญญาช่วงฉ่ำผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัท Dextrus Engineering จำกัดมาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณปัญญา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับบริษัทที่นำเข้า Amsoil กันก่อนดีกว่าว่าทำอะไรบ้าง
โอเคครับ บริษัท Dextrus Engineering นะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบ Medical Pipeline นะฮะมากว่ายี่สิบ
ค่ะ
ปี แต่ว่าเมื่อ
ค่ะ
สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เราได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายน้ำมัน Amsoil ที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะทำไมถึงเลือก Amsoil เข้ามาล่ะคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกว่าคือ Amsoil เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น the first in synthetic นั่นก็หมายถึงว่าเขาคือคนแรกของโลกที่คิดค้นน้ำมัน synthetic นะครับ ซึ่งคำว่า the first in synthetic เนี่ยไม่สามารถมียี่ห้อไหนหรือผลิตภัณฑ์ไหนที่สามารถใช้คำนี้ได้แล้วนะครับ
อืม
และเขาเกิดมาประมาณ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งไม่เพียงแต่เท่านั้นก็คือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยวันที่เขาเกิดมาครั้งแรกของโลกเนี่ยเขาได้
ค่ะ
เอ พี ไอ รับรองนะครับ แล้วก็มีระยะเปลี่ยนถ่ายที่ยาวนานที่สุดคือ
อืม
สี่หมื่น กิโล ใช้แล้วเนี่ยเครื่องยนต์จะเงียบขึ้นนะครับ แล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์ก็สะอาดด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่จุดเด่นๆของผลิตภัณฑ์
ได้ยินจุดเด่นของ Amsoil แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผลิตภัณฑ์ที่คุณปัญญาแนะนำในวันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะว่า
ครับ ได้ครับ
มีอะไรบ้างวันนี้
ครับ ก็อย่างตัวที่ตั้งโชว์อยู่เนี่ยนะฮะ ก็คือน้ำมัน
ค่ะ
Amsoil รุ่น Signature Amsoil เนี่ยการันตีน้ำมันตัวนี้ สี่หมื่น กิโล หรือว่า หนึ่ง ปี บางท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันวิ่งได้จริงเหรอ สี่หมื่น อันนี้คือทดลองมาแล้วที่อเมริกาเนี่ย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่า traffic หรือว่าการจราจรต้องไม่ติดขัดนะครับ ก็คือวิ่งทางยาวๆ หรือว่าในต่างจังหวัด ตัวนี้ สี่หมื่น ได้ แต่ถ้าเป็นในกรุงเทพก็คือ สองหมื่นสี่พัน กิโล ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
อืม
แล้วตรงนี้เราก็มีการทดสอบทางห้องแลบด้วยเมืองไทยนะฮะว่าใช้งานจริงหลังจากหมื่นกิโลผลมันเป็นยังไง
ค่ะ
สองหมื่น โลเป็นยังไง ผลทดสอบเนี่ยทุกอย่างปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะมีมาตรฐานของ โอ อี เอ็ม ของค่ายรถอเมริกันรองรับอยู่ ที่สำคัญคือเขาได้มาตรฐาน อาเซีย เอ ห้า บี ห้า คือสูงสุดของยุโรป แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เอ พี ไอ เนี่ยก็คือสูงสุดก็คือ เอ พี ไอ เอส เอ็น Resource Conserving นั่นก็คือรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้
อืม
นะครับ คือถ้าเรามีรถที่ใช้น้ำมัน อี แปดสิบห้า เราใช้น้ำมันเครื่องที่เกรดเป็น เอส เอ็ม หรือ เอส เอ็น เท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
เครื่องยนต์เราจะสึกหรอเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำเข้าไปอยู่ในน้ำมันเครื่องเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะกว่า
อื ค่ะ
น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นเบนซินนะครับตัวนี้มันจะผสมอยู่ในน้ำมันเครื่องก็จะเกิดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดเป็นกรดที่กัดเครื่องยนต์ได้ทันทีเลยถ้าผู้บริโภคไม่รู้เนี่ยใช้น้ำมันไม่ตรงเกรดเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะสึกหรอเร็วกว่าปกติครับ
ค่ะ เป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
นอกจากตัวนี้นี่ยังมีตัวอื่นมาแนะนำอีกไหมคะ
ครับผมเราก็จะมีตัวที่รองลงมาในระดับเดียวกับของยี่ห้ออื่นๆนะฮะราคาก็ลงมาด้วยก็คือเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล แต่ของเราเนี่ย ไม่ใช่ได้แค่หมื่นมันใช้ได้การันตีที่ หมื่นห้าพัน กิโลไม่ว่าจะการจราจรจะติดขัดอย่างไรแบบในกรุงเทพนะครับอันนี้คือคุ้มค่ามากนะครับเพราะเป็นน้ำมันนำเข้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำมันทางด้านของรถดีเซลนะครับ
ค่ะ
ก็คือรถอย่างพวกปิกอัพหรือว่ารถใหญ่นะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น โอ อี Diesel Heavy Duty นะครับอันนี้คือสำหรับกลุ่มของรถดีเซลนอกจากนั้นเราก็จะมีน้ำมันสำหรับรถยุโรปโดยตรงซึ่งตรงนี้เรามีการได้รับรองมาตรฐานจากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์โดยตรงเรามีใบ cer ให้ดู
การันตีเลย
การันตีเลยครับว่าใช้ผ่านแน่นอนนะครับราคาก็ไม่ได้แพงกว่านะครับนอกจากน้ำมันที่ใช้กับรถยุโรปแล้วเนี่ยเรายังมีน้ำมันที่ใช้กับรถ
ค่ะ อืมค่ะ
racing เพื่อการแข่งขันโดยตรงซึ่ง
อืม
เป็นน้ำมันที่เรียกว่าเกรดที่ใช้อยู่ในการแข่งขัน NASCAR แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีน้ำมันสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งแบ่งเป็นสองระดับเหมือนกันก็คือว่า
อืม ค่ะ
รุ่น Advanced กับรุ่นธรรมดานะครับรุ่น Advanced นี่ก็คือการันตีที่หมื่นโลหรือว่า หมื่นสองพัน กิโลส่วนรุ่นธรรมดาก็คือ ห้าพัน กิโลถึง หกพัน กิโลนะครับ
ค่ะ โอ้โห Amsoil หลากหลายขนาดนี้ ปีนี้ตั้งเป้าการตลาดไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผมเราเพิ่งเข้ามาเราเป็นน้องใหม่นะครับปีที่แล้วเราได้ประมาณสิบห้าล้านปีนี้เราก็คาดว่าสามสิบล้านเนี่ยคงไม่ยากนะครับโตเท่าตัวครับ
โอ้ไม่ยากเลยนะคะ คุณปัญญาคะและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจอยากใช้น้ำมันเครื่อง Amsoil บ้างนี่ ทางเรามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาฝากบ้างไหมคะ
ครับผมช่วงนี้นะครับก็ทางเราจะมีการออกบูธที่งาน Auto Salon สองพันสิบหก นะครับระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนผู้สนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปในงานก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะซื้อน้อยซื้อมากนะครับได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีของแถมนอกจากนี้นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเราถือว่าเป็นเดือน Mid Year Sale นะครับผลิตภัณฑ์ของเราเริ่มลดราคาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนโดยที่จะใช้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Amsoil ได้ทั่วประเทศนะครับซึ่งจะใช้สิทธิ์นี้ได้แล้วก็ถ้ามีการกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจของเราก็จะได้ส่วนลดตรงนั้นอีกเพิ่มเติมครับ
อืมค่ะ
ยังไงลองติดตามในแฟนเพจของเราได้นะครับ Amsoil Fan Club in Thailand ครับกดไลค์กดแชร์ก็สามารถที่จะใช้ตรงนั้นนะครับเป็น
ค่ะ
voucher ติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับซึ่งเราก็ยินดีให้ก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้ส่วนลดสองร้อยบาทนะครับหรือถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับใช้งานอยู่เคยใช้งานแล้วก็เขียนคำบรรยายว่าประสิทธิภาพของ
โอ้โฮ ค่ะ ดียังไง
Amsoil เป็นเป็นไงที่คุณประทับใจในเรื่องจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ก็แข่งขันกันก็อาจจะได้ทองคำนะครับมูลค่าหนึ่งบาทนะสำหรับรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่เราแบ่งเป็นสองรางวัลนะครับปีนี้
โอ้โฮน่าสนใจมาก ค่ะ อย่างนี้ต้องรีบกดไลค์กดแชร์กันแล้วนะคะ สุดท้ายนี้คุณปัญญามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับผมก็เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของ Amsoil เนี่ยเป็น The First Intensive เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกผลิตภัณฑ์ของเราคือเป็นสารสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทุกตัวเนี่ยใส่แล้วต้องมีผล แสดงออกมาเห็นชัดเจนครับผม
ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้านึกถึงน้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Amsoil นะคะ ในวันนี้ขอขอบคุณคุณปัญญาค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
จะว่าไปแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นของ Amsoil นี่ก็ดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ แถมจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษที่งาน Auto Salon ที่จะมาถึงนี้ด้วย ยังไงผมไม่พลาดแน่นอนครับ